สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะ สวัสดีชีวิตดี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 สวัสดีจากเพจแม่มดเทรดเดอร์ เปลี่ยนเงินโลกมาเป็นเงินเราค่ะทุกคน สวัสดีวันจันทร์แสนสุข ตื่นขึ้นมามีความสุข ตื่นขึ้นมารับทรัพย์รัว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 กับมหัศจรรย์อาชีพการเป็นเทรดเดอร์นะคะทุกคน เป็นไงบ้างเอ่ยคะทุกคนค่ะวันนี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า ตื่นขึ้นมารับทรัพย์กันรัวๆหรือยังคะเพื่อนๆทุกคนค่ะ อ่า สำหรับใครนะคะที่ตื่นขึ้นมาพร้อมไก่นะคะ <laughs> ตื่นขึ้นมาพร้อมตลาดนะคะ มา อ่า ทำความสะอาดนะคะ มาเปิดตลาดครูแอนก็ดีใจด้วยเนาะ ตื่นขึ้นมานะคะ แก็ปวิ่งตั้งโอ้นะคะ กี่จุดเอ่ย สามสิบแปด อ่า ยี่สิบแปด สิบแปด ทั้ง สองพัน จุดนะคะทุกคน อ่า กราฟเปิดแก็บวิ่งขึ้นวิ่งลงนะคะ ยินดีด้วยกับทุกกำไรเนาะ วันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วนะคะกับ อ่า การพยากรณ์นะคะ ทำนายทิศทางกราฟนะคะ ในตลาด Forex เนาะ ทั้งกราฟตลาดทองคำนะคะทุกคน วันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วกับครูแอนนี่นะคะ อ่า ครูแอนนี่แพทย์แผนจีน แพทย์แผนยุโรป นักบำบัดทางด้านจิตวิทยานะคะ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการรักษาทั้งสุขภาพกายแล้วก็สุขภาพจิตนะคะ ผู้เชี่ยวชาญการวางแผน อ่า สร้างชีวิต วางแผนการลงทุนทำธุรกิจต่างๆ แล้วก็นักลงทุนในตลาดหุ้นในตลาด Forex ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะทุกคนค่ะ ครูแอนนี่ผู้มีความหลงไหลกับมหัศจรรย์อาชีพการเป็นเทรดเดอร์นะคะ เพราะว่าอาชีพนี้ครูเนาะไม่ได้เจอด้วยความบังเอิญ แต่เจอด้วยความฝันความปรารถนาที่อยากจะมีนะคะ อิสรภาพทางด้านอาชีพ ทางด้านเวลา ทางด้านการเงิน อยากที่จะนะคะ สามารถเนาะใช้ชีวิตแบบมีอิสระเนาะ สามารถจัดสรรเวลาได้เนาะ เราอยากทำงานตอนไหนเราก็ทำ ไม่อยากทำเราก็ไม่ทำนะคะ แล้วก็อยากมีรายได้นะคะ ทุกที่ทุกเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เออ นะคะ แบบที่เรียกว่า อ่า เป็น passive income นะคะ มีอยู่ที่ไหนเนาะเงินก็เข้าได้นะคะ จากการลงมือทำของเรานั่นเอง หลังจากที่ฝันแล้วปรารถนาแล้วจึงทำให้ครูแอนนี่มาเจออาชีพนี้นะคะ เมื่อประมาณ ห้า ปีที่แล้ว ส่วนการลงทุนนะคะ การเป็นนักลงทุนในตลาดหุ้นนะครูแอนก็คือมีประสบการณ์มามากนะคะ เกือบจะ ยี่สิบ ปีแล้ว อีกไม่กี่ปีนะคะ ก็ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ค่ะทุกคนค่ะ มาค่ะวันนี้นะคะ เรามา วิเคราะห์ทองคำกันนะคะ เออ วันนี้นะคะ เออ เราจะ buy หรือจะ sell จะ buy หรือจะ sell เราต้องดูจากอะไรเอ่ยคะเพื่อนๆ อ่า เราจะ buy หรือจะ sell เราก็ต้องดูจากกราฟนะคะ การวิ่งของกราฟนั่นเอง และนี่นะคะก็คือที่หน้ากระดาน เอ็ม ที สี่ ของครูแอนนี่นะคะ ก็คือเนาะ คู่เทรดต่างๆที่สำคัญสำคัญนะคะ ที่เป็นที่นิยมเนาะสำหรับนักเทรดทั่วโลกนะคะ อ่ะมาเลยค่ะวันนี้เนาะหลังจากเมื่อสักครู่นะคะครูแอนก็ไปวิ่งมาครึ่งชั่วโมงอ่ะหลังจากวิ่งมาตอนนี้นั่งอยู่ที่ โรงแรมนะคะ โรงแรมชื่อว่า Hotel Stand ที่มูรีบายเบิร์นใกล้ๆบ้านของครูแอนนี่นั่นเองนะคะ อ่าก็มานั่งดื่มกาแฟพักเบรกนะคะ มานั่งดื่มกาแฟก่อนจะวิ่งต่อ เสียงอาจจะค่อนข้างเสียงดังรบกวนไปนิดนึงนะคะทุกคน อ่ะมาค่ะ ก่อนอื่นนะคะครูแอนนี่ก็ขอตั้งจิตอธิษฐานขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงนะคะ ที่อยู่แถวๆนี้ที่ท่านดูแลปกป้องรักษานะคะ ให้เปิดจิตเปิดใจเปิดดวงตานะคะ เปิดจักรวาลเปิดทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เปิดหูทิพตาทิพเนาะให้ครูแอนนี่ เพื่อที่จะสามารถนะคะ วิเคราะห์เนาะแล้วก็ทำนายหรือพยากรณ์นะคะ ทิศทางการทำกำไร ในตลาด Forex เนาะให้ครูแอนนี่เองแล้วก็ให้เพื่อนๆเทรดเดอร์ทั่วโลกที่ติดตามครูแอนนี่นะคะ ทุกคนเลยอ่าและหลังจากนี้ครูแอนก็ขออัญเชิญนะคะ ดวงจิตดวงวิญญาณของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะ เทพเทวดาทั้งหลาย แล้วก็อัญเชิญนะคะ อ่าดวงจิตวิญญาณของแม่มดนั่นเองอ่าผู้ที่ มีอภิญญาสูงหรืออาจจะเป็นนะคะ ผู้ที่เป็นตัวแทนของจักรวาลนะหรือของพระผู้สร้างที่นะคะ มาประทับประทาบอยู่ ในร่างมนุษย์จนเป็นตำนานผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญ ทางด้าน การหยั่งรู้ทั้ง อดีตอนาคตปัจจุบันนะคะ ทุกศาสตร์ต่างๆเนาะ มาค่ะวันนี้นะคะ อ่าไม่ได้เอาแว่นตามาด้วยเนาะ วันนี้วันจันทร์แสนสุขนะคะ กราฟเปิดขึ้นมาเนาะ ขณะนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีนะคะ ดี เอ็กซ์ วาย ตลาดเปิดที่ อ่านะคะ ตลาดเปิดที่เท่าไหร่ไม่ทราบเนาะ ครูยังนอนอยู่เลยนะคะ เพราะเวลา ตีห้าที่เมืองไทยน่าจะประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกา อ่า ไม่ใช่ ยี่สิบสี่นาฬิกา ยี่สิบห้า น่าจะเป็นเวลาตีหนึ่งนะคะ ที่ยุโรป อ่ะ นะคะทุกคน ดี เอ็กซ์ วาย วันนี้ทำไฮไว้ที่ เก้าสิบเจ็ดจุดเก้าหกแปด โอ้ นะคะ หลังจากอาทิตย์ที่แล้วร่วงไปเยอะเลย อืม ขยับขึ้นมาแล้ว <coughs> ทำโลไว้ที่ เก้าสิบเจ็ดจุดสองสามสาม นะคะ อ่า ทองคำนะ xauusd นะคะ ทำไฮไว้ที่ สามพันสามร้อยสี่สิบห้าจุดหนึ่งศูนย์ ทำโลไว้ที่ สามพันสามร้อยสิบเจ็ดจุดสามเก้า NASDAQ โอ้ นะคะ ทำไฮไว้ที่ สองหมื่นสามพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด นะคะ ทำโลไว้ที่ สองหมื่นสามพันสามร้อยหกสิบ ยู เอส สามสิบ ทำไฮไว้ที่ สี่หมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ ทำโลไว้ที่ สี่หมื่นสี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ทำไฮไว้ที่ หกพันสี่ร้อยยี่สิบสองจุดหก ทำโลไว้ที่ หกพันสี่ร้อยห้าจุดหนึ่ง นะคะ Euro ยู เอส ดี ทำไฮไว้ที่ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ดหกแปดสอง ทำโลไว้ที่ หนึ่งจุดหนึ่งหกห้าห้าเก้า จี ยู นะคะ ทำไฮไว้ที่ หนึ่งจุดสามสี่ห้าศูนย์หก ทำโลไว้ที่ หนึ่งสามศูนย์สามสี่ หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสามสี่ศูนย์สามสี่ นะคะ ร่วงลงเนาะ ส่วน ออยโรออสเตรเลียนะคะ ทำไฮไว้ที่ หนึ่งจุดเจ็ดเก้าหนึ่งเก้าสาม ทำโลไว้ที่ หนึ่งจุดเจ็ดแปดห้าแปดหนึ่ง อ่า อี เจ นะคะ อี เจ นะ ออยโร เจ พี วาย ทำไฮไว้ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามจุดแปดเจ็ดห้า ทำโลไว้ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองจุดเก้าเก้าเจ็ด นะคะ ส่วน จี เจ นะคะ ทำไฮไว้ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าจุดศูนย์ เจ็ดสี่ ทำโลไว้ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดจุดสองสองเจ็ด ยู เจ นะคะ ยู เจ เนาะ ดอลลาร์เจน ดอลลาร์เยน ทำไฮไว้ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปดจุดสามเก้าศูนย์ ทำโลไว้ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดจุดสี่เก้าหนึ่ง ส่วน ยู แคด นะคะ ยู แคด เนาะ ดอลลาร์ อ่า แคนาดา ทำโล ทำไฮไว้ที่ หนึ่งจุดสามเจ็ดสามเก้าเจ็ด ทำโลไว้ที่ หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสามหกแปดหกสอง ส่วนนะคะ อ่า เอ็น ยู นะคะ เอ็น ยู นิวซีแลนด์เนาะ ดอลลาร์ ทำไฮไว้ที่ ศูนย์จุดหกศูนย์สามศูนย์สาม ทำโลไว้ที่ ศูนย์จุดห้ เก้าหกห้าเจ็ด ส่วนออสเตรเลียนะคะ ออสเตรเลีย ออสเตรเลียดอลลาร์นะคะ ทำ high ไว้ที่ ศูนย์จุดศูนย์จุดหกห้าแปดสามสี่ ทำ low ไว้ที่ ศูนย์จุดหกห้าหนึ่งสามสี่ นะคะ น้ำมัน อ่า น้ำมันร่วงนะคะ ทำ high ไว้ที่ หกสิบหกจุดเจ็ดหกเก้า ทำ low ไว้ที่ หกสิบหกจุดศูนย์หนึ่งแปด น้ำมันดิบนะคะ ก็ หกสิบเก้าจุดสองสามหก นะคะ หกสิบแปดจุดหกเจ็ดสาม บิตคอยน์นะคะ บิตคอยน์ร่วงเนาะ ทำ high ไว้ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้าจุดห้าเก้า ทำ low ไว้ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อยแปดสิบเก้าจุดเจ็ด นั่นเองนะคะทุกคน <coughs> มาดูกราฟทองคำเราค่ะ วันนี้นะคะ เรามาดูซิว่าแผนการเทรดเราเป็นยังไงนะคะ ตื่นขึ้นมาตลาดก็นะคะ หลังจากวันจันทร์ที่แล้วเนาะ อ่า ตลาดปิดนะคะ ที่ประมาณ สามพันสามร้อยสามสิบเจ็ด เนาะ ก็ถือว่าเป็นราคาเปิดนะคะ เป็นราคาเปิดเช่นกัน สักพักหนึ่งตลาดเปิดนะคะ ก็มีแก็บดีดลงมาที่ สามพันสามร้อยสิบเจ็ด นะคะ แล้วก็ กลับขึ้นไปเนาะ อ่า ที่ สามพันสามร้อยสามสิบเจ็ด แล้วก็ กลับขึ้นไปอีกนะคะ ทะลุทะลวงขึ้นไปเนาะ โอ้ กราฟนะคะ จัดเรียงตัวกันได้สวยมากๆ สามพันสามร้อยสี่สิบสาม เนาะ แล้วก็ดีดขึ้นไป สามพันสามร้อยสี่สิบห้า แต่ปรากฏว่าไม่ผ่านค่ะ ไปไม่ผ่านก็โดนทุบลงมานะคะ อ่ะ ทุบลงมานะคะ ที่ประมาณ สามพันสามร้อยสามสิบสอง แล้วก็ดีดตัวกลับขึ้นไปลักษณะคือไซด์เวย์นะคะ อ่า เราไปดูซิ เราเป็น day trade เราเป็น day trade นะคะ อ่า แท่ง day เริ่มมีแท่งสีเขียวขึ้นมานะคะ อ่า เริ่มมีแท่งสีเขียวขึ้นมา เพราะว่ามีแรงซื้อกลับมานะคะ ก็น่าจะมีแรงซื้อกลับมาเนาะ <laughs> เพราะว่ากี่จุดคะทุกคน สองพัน จุดนะคะ เป็นแท่งเขียว เอช สี่ นะคะ เอช สี่ เป็นแท่งแดง เอ้ย เป็นแท่งเขียวเล็กๆนะคะ เอช หนึ่ง นะคะ ก็เป็นแท่งเขียว เอ็ม สามสิบ ก็เป็นแท่งเขียว เอ็ม สิบห้า ก็เป็นแท่งเขียวนะคะ เอ็ม ห้า ก็เป็นแท่งเขียวนะคะ อ่ะ เราจะไปดู เอ็ม สิบห้า กันนะคะ อ่า <coughs> ดู เอ็ม สิบห้า นะคะทุกคน เอ็ม เอ ซี ดี เนาะอยู่เหนือ อ่า หลังจากที่เขาขึ้นไปสูงสุดตอนนี้ก็เริ่มที่จะยดย้อยลงมานะคะ หลังจากขึ้นไปทำ อ่า ที่จุด Overbought น่าจะประมาณ สี่สิบห้า นะคะ อ่ะ ก็เริ่มที่จะ ย่อยลงมานะคะ เริ่มจะมาที่จุดตัดแต่ก็ยังนะคะ อยู่ระหว่างที่เส้นศูนย์อยู่เนาะ เอ็ม สิบห้า ส่วน Stochastic นะคะ หลังจากที่ต่ำลงไปเนาะ ตอนนี้ก็ตัดขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ สามสิบ นะคะ แต่ถ้าเราดูเนาะ <coughs> เอช หนึ่ง นะคะ ดู เอช หนึ่ง เป็นหลัก เอช หนึ่ง นะคะ เขาเรียกว่า Histogram เนาะ ยังอยู่ใต้ศูนย์ ใต้ศูนย์แสดงว่านะคะ ยัง ยัง เขาเรียกว่ายังถือว่ามี มีแรง sell นะคะ เรายังต้อง sell กว่าอยู่ อ่า นะคะ ดังนั้นวันนี้เราจะเทรดหน้าไหนเอ่ยนะคะ วันนี้ อ่า กลับไปที่ Time Frame เอ็ม สิบห้า นะคะ กราฟพยายามมา sideway อยู่ที่ราคาเปิดเนาะ วันนี้นะคะเราก็จะเทรดอ่านะคะ เน้นหน้า sell กัน ทำไมถึง sell เอ่ย เพราะถ้าเราไปดูเทรนใหญ่นะคะ ยังถือว่าเป็น downtrend อยู่เนาะ หลังจากที่เขาหลุดราคา high มาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วที่ สามพันสี่ร้อยสี่สิบ นะคะ เอ่อ ก็ ทำ เขาเรียกว่าทำ low ทำ high เนาะ low low high high ลงมาเรื่อยๆนะคะ เออ แล้วก็มาพักเบรกที่ราคาที่เป็น neckline เนาะ ของ pattern Head and Shoulder นั่นเองนะคะทุกคน เราจะ sell วันนี้นะคะ ก็แผนการเทรดวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน แกรนนี่ก็ขอให้ทุกคนวันนี้นะคะ เพื่อนๆที่ได้มาดูเนาะการพยากรณ์นะคะทิศทางทองคำเนาะแล้วก็ ออกเทรด ทุกครั้งก็ขอให้ได้กำไร ทุกครั้งนะคะทุกคนค่ะ ส่วน ส่วนนะคะจุด sell sell ตรงไหน sell ตรงนี้ได้ไหมคะอ่าเราสามารถ sell ตรงนี้ได้นะคะ หรือจะรอกราฟกลับตัวขึ้นไปที่เนาะ สาม พันสามร้อยสี่สิบห้า ก็คือเป็นแนวต้านเนาะ โซนนี้ถือว่าเป็นโซนแนวต้าน ส่วนวันนี้กราฟลักษณะไหนนะคะ วันนี้กราฟเป็น sideway เนื่องจากไม่มีข่าวนะคะ ในตารางเศรษฐกิจเนาะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย